การรู้จัก BoS และ CHoCH อาจเปลี่ยนวิธีการเทรดของคุณไปตลอดกาล มาดูวิธีการใช้มันเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรกันครับ เริ่มกันที่ Break of Structure นะครับ หรือ BoS นี่คือจุดที่ราคานะครับเคลื่อนที่ผ่านจุดสูงสุดก่อนหน้าในแนวโน้มขาขึ้น หรือจุดต่ำสุดในแนวโน้มขาลงครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดกำลังจะดำเนินต่อไปในทิศทางเดิมครับ เมื่อราคานะครับขึ้นไปสูงกว่า high ก่อนหน้านะฮะ นั่นคือสัญญาณว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยยังคงมีอยู่ คุณควรพิจารณานะครับ เปิดตำแหน่งการซื้อหรือ buy เนี่ยเพื่อทำกำไรจากการเคลื่อนไหวนี้ครับ ต่อมาครับคือ change of character นะฮะหรือ CHoCH นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มตลาด อาจหมายถึงนะฮะการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง หรือกลับกันครับ จากขาลงเป็นขาขึ้น เมื่อราคานะครับไม่สามารถสร้าง high ใหม่ได้นะฮะและลดต่ำลงไปกว่า low เดิมนะฮะหรือ low ก่อนหน้าเนี่ยนั่นคือ CHoCH ครับ สัญญาณนี้นะฮะจะช่วยให้คุณนะครับหาจุดเข้าเทรดได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นครับอย่าลืมนะฮะใช้วิธีการหา BoS หา CHoCH เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรในตลาด Forex ครับ
กลุ่มเทรดของเรานะครับมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดชีพนะครับมีการสอนพื้นฐานทุกวันพุธครับแล้วก็มีการสอนแบบ advance เนี่ยในทุกวันอาทิตย์ครับมี indicator นะครับเฉพาะของกลุ่มเนี่ยให้ใช้ช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับมีแผนเทรดนะครับไกด์ให้ในทุกๆวันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับฟรีนะครับถ้าใครสนใจนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ